สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ ชื่อตัวละครในเกม นามิจัง มาจากกิลด์รบพบรัก เซิร์ฟเวอร์อัศนีนะครับ ในยุคนั้นผมเป็นแชมป์ YGTC ปี 2010 ผมมีเหรียญมาขิงนะครับ ณ ตอนนั้นน่ะตื่นเต้นแล้วก็มีความเครียดค่อนข้างสูง เพราะว่าณจุดๆนั้นการแข่งขันน่ะ ค่อนข้างตึงมือระดับหนึ่งเลยครับ เพราะว่ากว่าจะไปถึงจุดๆนั้นได้ก็ค่อนข้างใช้ความสามารถแรงกายแรงใจ ในการฝึกซ้อมหลายๆอย่าง ความสามัคคีระหว่างเพื่อน แล้วก็การฝึกซ้อมที่ เข้มข้นระดับหนึ่งเลย เพราะว่ากว่าจะไปถึงจุดๆนั้นได้จะต้องลงแรงทั้งกายทั้งใจในหลายๆอย่าง หลักๆเลยการที่จะถึงจุดๆนี้ได้ก็จะต้องมีความสามัคคีของทีมเป็นหลักเลยนะครับ ทุกอย่างจะต้องมีการฝึกซ้อมที่เข้มข้น มีการวางแผนการรับมือในสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการแข่งขัน ตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้วครับ แต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้มีการเข้ามาอัปเดตที่ตามหน้าแฟนเพจ มีการอัปเดตอะไรข้อมูลข่าวสาร ล่าสุดก็เพิ่งเห็นมีการแข่งขัน YGTC ของปีล่าสุด ผมได้ชมในรอบ final น่ะ กิลด์สวนสัตว์อะ เท่าที่ดูเหมือนแบบ เกือบหลับอะ แต่กลับมาได้นะ มันเป็นเรื่องปกติในการแข่งขัน จะต้องมีการโฟกัสตลอด พลาดแม้แต่วินาทีเดียวกันก็ไม่ได้ จนกว่าจะ จบแมตช์อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ตลอดสำหรับเกมโยกัง ขอให้เล่นกันไปนานๆนะครับ ในส่วนของโซน PK อะครับ มันไม่ใช่ ที่สำหรับเก็บเลเวล ควรจะ เตรียมพร้อมไว้ตลอด เพราะว่าอะไรก็เลยเกิดขึ้นได้ เราจะต้องมียา buff ทุกอย่างเตรียมไว้ในตัว ถ้าเกิดใครมาหาเรื่องเราก็อย่าไปยอมเขานะ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน หวดกันได้ตลอดเวลา Happy Birthday โยกังนะครับ อยากให้โยกังมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ และอยู่กับเราเป็นนานๆนะครับ โยกังยังโก